ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้ เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับ คุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้ กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับ หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ OG Radiant ครับ ส่วน Xtreme Will Die Best of 2 เกมที่ 2ทุกคนก็รู้ดีมูเอต้าได้ยิงก็โหด ก็หมายความว่าอะไร ก็อยากให้มันยิงดิ เปิด ward high ground มาแล้วครับ ซื้อ Blood Grenade มาด้วยปาใส่ Ghost แต่ปรากฏว่าอะไร ข้างหลังโผล่มาเพียบเลยมาโซนออกครับผม arrow โซนหนึ่งที ปัก sentry พร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย
30 seconds to battle.
สุดยอด จริงๆ สิ้นเปลืองจริงๆนะ ดูมเปิดพื้นไฟไปส่วนตัวของ Keeper Patch นี้ skill มัน rework นะครับ มันเอา Solar Bind ไปอยู่ใน Ultimate เรา Blinding Light มาอยู่ใน Basic Skill แทน ซึ่งก็ทำให้ Keeper ไม่ทำลายกระแส creep ทีมตัวเองนะ
The battle begins.
ไม่งั้นปกติเวลาเลเวล1เข้าเลนเนี่ย จะใช้ skill Secure Creep ใช่ไหม ก็ต้องเป็น charge charge ก็ทำลายเลนตัวเอง ตอนนี้ก็มี Blinding Light Level 1 ครับ damage 100 Secure Creep ได้แล้วก็ขัดจังหวะฝั่งตรงข้ามไม่ให้ตี creep เพราะผลักโคตรไกล แล้วก็ติดตาบอดชั่วคราว แชทถามบอก patch นี้ OG late ไม่ได้ใช่ไหมครับ จากตัวแบบนี้ทำไม late ไม่ได้ครับ คือหลายๆคนอ่ะชอบไปจำภาพว่าฮีโร่ตัวนี้คือ hard carry นี่คือ late game และฮีโร่ตัวอื่นที่ไม่ใช่ hard carry คือไม่ใช่ late game เว้ยแต่มันมีฮีโร่
Dire's top tower is under attack.
สไตล์ patch เนี้ย เอาจริงๆผมจะเรียกว่าเป็น meta ของ patch นี้เลยก็ได้ คือฮีโร่ที่ scale ไปถึง late game ก็เหมือนฮีโร่ทันด้าที่ทันด้าชอบเล่นอ่ะ เมื่อกี้เห็นเอฟเฟกต์ไอขวาน Beastmaster โผล่ตรงกลางไหมยัง bug อยู่เลยนะเอฟเฟกต์อะแบบเวลาปาขวานของเซต Immortal แล้วเอฟเฟกต์ไม่ไปอยู่เลนกลางอะอย่างดูมเงี้ยเขาแบบ scale ไป late game ได้ ถ้าเขาไม่โดนรบกวนนะคือเกมไม่พัง Phoenix ก็เหมือนกันเลนกาก แต่ออกนอกเลนแล้วเก่ง Keeper มันทรงแบบเป็น sup 4 utility อ่ะจะทำอะไรก็ได้ แต่เรื่อง damage นี่คือ sup 5 Phoenix impact กว่า ไอ้พวกตัวที่ scale ไป late game ไม่เก่งคือต่อให้มีเงินเยอะมันก็ไม่คุ้มเท่ากับตัวอื่น นั่นแหละ Doom ก็เหมือนแก้ Beastmaster ไปในตัวนะ เดี๋ยวดูว่าเกมนี้ JT จะเล่นบิวอะไร MC เตรียมซื้อ Ring of Health Vanguard เหมือนเดิมถ้าได้ Vanguard มาก็สบาย กินเลนกับเมตายิงไม่เข้า แต่เลนนี้มันน่าจะซึมๆนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแค่แบบตี trade เก็บ creep ไปเฉย combo มันไม่ได้เข้ากันเลย Deadshot กับ Arrow ใช้ยากมาก ถ้าจะหวังให้ combo แผ่นโกได้ buff มานะ Swashbuckle ตอนนี้ใช้ mana 75 ทุกเลเวล เปิดพื้นไฟครับผมจัดการกาก้าไป Yuragi first blood นะ แล้วก็เลเวล3แล้ว พื้นไฟเลเวล2ส่วน Taiga ก็เหลือ Blood Grenade ครับ โอ้ มี creep ป่าช่วยโจมตีด้วยแม่ขอบคุณ creep ป่า โดน burn จนตาย ติ๊ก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 แต่ซื้อแทงโก้ครับผม กด Tango regen เลือดผ่านซะอย่างนั้น ส่วน JT ได้ kill คิดแทร็กที่เลนล่างไปนะ Deadshot ลากเข้าหน้าป้อมครับผม เสียเลือดฟรี ๆ ไป Yuragi เปิดพื้นไฟพยายามจะ body block ครับผม ดาบไฟ stun burn JT จนตาย และ Doom ตัวนี้ aggressive มากดูคิวบิวแต่โลตัสเลเวล3มานะ ส่วนเลนบนครับผม Taiga เก็บ kill DY ไป
Radiant are scanning.
มา DY จะพยายามเดินกลับเข้าเลนมามั้งเขาไม่อัพกิน creep อะเล่นแบบเอา damage อัดเต็มที่อะในเลนอะ มิราน่าตายจริงแต่มิราน่าได้กลับไปรีเลือดที่บ้านมาในขณะที่ Taiga เหมือนจะยังไม่ได้ อะไรมา regen เลือด ไว้มากิน creep มาครับเมื่อกี้ดูมได้ creep heal มานะ แล้วซื้อ Magic Wand ทั้งคู่เจอบีสมาร์ทปาขวาน มันสแปมขวานแบบไม่หยุดอะ mana มันใช้50เองมั้งตอนนี้ สวัสดชิลแคชไป1ชุดยืนสู้กับโล่ส้มครับ ผม
It isn't out.
โฉบสโล ยัดไฟสปริตแล้วตรงนี้จับยกหนึ่งจังหวะครับผมไม่ให้ Yuragi เขายืน body block JT เหมือนรอบที่แล้วนะ ส่วน top lane 2ตัวไม่มี CC คือเห็น Keeper เลือดเหลือแค่นี้แต่วิ่งโคตรไวเลยไม่มี CC ไล่ตีไม่ได้เจอไค
Radiant's courier has been killed.
ส่วนเลนกลาง แทบจะเละทั้งคู่แล้วตอนนี้ ไม่มีของฟื้นเลือดเลือดต่ำทั้งคู่ bzm เลือก save ผมวิ่งกลับบ้าน ในขณะที่ sup ไม่อยู่เลนครับ Taiga กลับบ้านครับ MC เจอ2รุม1จัดการไปเป็นโกสได้ kill แต่30วิ Power Rune มานะ แต่ว่า Paparazi เขาไม่เลือกกลับไปดิ
Radiant structures are fortified.
ก็อยู่เลนต่อ ดูมทำ Vanguard ได้นะ สตาร์ทชิ้นแรก Vanguard Arcane ถอดทำ OC 6 นาที Power Rune มาครับผม เป็นกาก้ามาตัด regen นะ ไม่ bzm ได้ไปแล้ว bzm เพิ่งกลับมาจากบ้านเลยเพิ่งจะเลเวล6แต่6มาพอดีครับผมก็บึ้นเบิร์ดรถสวนกาก้าไปเลยกลายเป็นกาก้าที่มาลึกโดนชนตายไป แทน
Is under attack.
Keeper ทำ Guardian Greaves แทน Underlord แปลว่า Underlord ทำออร่าชิ้นอื่น ซึ่งน่าจะเป็นไป อันนี้ก็เวทเยอะเหมือนกัน Ember ขวาน Beastmaster แล้วก็ skill ของเวต้า
Precious bounty.
Yuragi คีไมดัส แต่ว่าจะขึ้นอะไรก่อนระหว่างไมดัสกับ OC ถ้าเล่น OC มันจะ greedy แบบที่23เล่นแบบนี้แบบไปยาวๆเลย แบบเน้นสายฟาร์มเงินระยะยาว เจอ3รุม1ครับผมอ้อมมาด้านหลังเปิดวอร์ดไปคิดแทร็กไปตัด Wisdom Rune นะผมในขณะที่ MC เจอ The Calling และ Arrow มันโดนบีบพื้นที่อะนะ สุดท้ายอู้มีโลตัสมาใส่ให้วะ เหมือนจะเป็นโลตัสที่เก็บมาครับผมยัดฮิวให้เมื่อกี้เลือดเด้งขึ้นมา ขนาดว่าเปิด Pierce the Veil มาแล้วนะ ยังยิงไม่ตาย แต่ถ้า Underlord มีประตูจะดีกว่านี้ ถ้าแบบเวล6แล้วอะแบบเมื่อกี้เกือบตายแล้วก็เปิดประตูวาร์ปกลับบ้านไปเติมเลือดแล้วก็กลับเข้าเลนมาใหม่8 นาทีผ่านครับ JT
Never refuse gold given.
เห็นไอ้นี่ไหมรูปขวานกับกบแล้วขวานไหมคือมันตัดมาให้ดูฟาร์มอะ ผมว่าช่องหลักเขาจะแบบสื่อประมาณนี้นะ เป็น cam ฟาร์มเว้ย คือไม่รู้จะตัดอะไรมาขึ้น ให้ดูแบบขำๆไป เอ้ย เล่นสาย scepter ว่ะ สาย scepter ใช้จริงในแข่งครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ไอตีกลองของ Beastmaster ไม่ใช่ skill กดใช้นะ แต่เป็น passive นะครับ ทุกครั้งที่ Beastmaster ใช้ skill หรือ Beastmaster โจมตี หรือว่า Summon Beastmaster โจมตี จะทำให้กลองมันตีถี่ขึ้นเรื่อยๆ
From blaze to inferno.
แต่ว่า build เนี้ยที่ผมเห็นก็คือมันจะต้องแบบเป็นสายเวทนะ เล่นแบบ Scepter Bloodstone Radiance อะไรพวกนี้ ถามว่าในเกมที่ฝั่งตรงข้ามจะ damage ช้ามันก็ดูเก่งดี แต่ว่านั่นแหละมันเหมือนเลอแฉกอีกเวอร์ชันหนึ่งอะ หรือว่า Razor Bloodstone พวกเนี้ยคือ
Dire's middle tower is under attack.
ถ้าฝั่งตรงข้ามเขา burst แรงพอ คุณก็จะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ตายอย่างไว แต่เข้าใจได้ว่าแบบเจอ Doom ไม่อยากเล่นกิน creep ต้องบอกไม่อยากเล่นคุม creep ดิเพราะเดี๋ยวมันโดนกิน creep
Radiant's bottom tower is under attack.
Ghost Stone Dive ครับ แล้วมัวตาขาตายรีบ TP หนีเจอบึ้นบึ้นรถต่อหน้าเลย ในขณะที่ JT ได้ tower เลนล่างไปนะด้านบน MC เก็บ kill ครับจากฝ่าย Storm แชทบอกว่า MC เล่นแล้ว แมตช์เมื่อกี้ตอนเจอ SMG แต่ผมยังไม่ได้ดูอะดิ คุณอะข้ามช่องไปมาได้ แต่ผมข้ามไม่ได้ ผมดูเป็นเกมเกม
Dire's top tower is under attack.
bzm ได้ Illusion Rune ไปโอสวัสทีเกือบแตกครับผมโฉบมายัด damage เติมแต่ว่า DY มีก๊อก2เลยไม่ตายนะ10 นาทียังเลเวล4อยู่เพราะว่าไม่ได้เก็บ Wisdom Rune
Dire's structures are fortified.
แล้ว10 นาทีรถถังมาครับ
Dire's top tower is under attack.
จะบีบเข้าเลนกลางเลยไหมแพนโกเลือกเป็น Power Threat สตาร์ทด้วย Midas แล้วไปอะไรไป Travel หรือ OC ก่อน
Dire's top tower is under attack.
เพราะถ้าอยากจะ จอยไฟต้องเอา Travel นะ จะยัด Doom ไว้แล้วโดนยกขัดหนึ่งจังหวะสุดท้ายยัด Doom ไป reset ได้ไหมถ้า reset ได้คุ้มสำหรับ Xtreme นะ แต่ดูเหมือนจะ reset ไม่ได้ละ เจอสวัสดแทงเติม damage เข้ามาครับ Yuragi บอกเองตายแน่นอนโบกไม้โบกมือสู้กันหน่อยสิ bzm Rolling Thunder จับขากลับได้ครับได้ JT อีกหนึ่งคนด้วยและสวัสดรี damage เก็บ kill ไปผมคริจักได้ เปิดซูเปอร์โนวาสวน Paparazi แค่เดินออกอันนี้เป็นซูเปอร์โนวาโซนนะ รอจังหวะขาออกครับผม อ้าวชิบหาย mana ไม่พอ ดิ
Dire's top tower.
เอ้ยเฮือกสุดท้ายแล้วโดน burn โดน shield crash ตายโกสมาจากด้านหลังครับผม ยังมี Pierce the Veil อยู่นะเปิด Pierce the Veil แต่อะไรแต่ว่าขามันตายครับมูเอต้ามันวิ่งไม่ทันใครรูบิก warp ลงมาโดนหลุมไปด้วยแล้วโกส ulti หมดแล้ว ชื่อโกสเล่นโกส เจอพื้นไฟ Yuragi ไถครับ Dominating ไปเป็นการตัดสินใจ
Dire's middle tower is under attack.
fight ที่มาแล้วไม่คุ้มเลย คือจะมาแล้วได้ kill มันจะดีเว้ยแต่นี่คือมาแล้วมาตาย แล้วก็เสียเวลาฟาร์มด้วย เปิด ulti อยู่ครับ Taiga ยัดโซลบายใส่ Paparazi มี Haste Rune ครับซูซ่าพุ่งไว แรมนั้นจี้ bzm ต่อ แชปไป bzm ยังไม่ตายและมี ฮิวจาก creep ที่ดูมกินมาว่ะ เด้งเลือดขึ้นมาให้เสีย Taiga ไปคนเดียวครับตรงนี้ถ้าไม่มี Haste Rune คงตายไปนานแล้ว Paparazi Haste Rune หมดก็ถอย
Radiant's middle tower is under attack.
Peace be to you.
ทำไมไม่มีใครเล่นซุด carry เลยครับก็มันไม่เก่งไงครับ ถ้ามันเก่งมันคงเล่นแล้ว เล่นซุด carry นะก็เหมือนมูเอต้าเว้ย แต่เป็นมูเอต้าที่มีโดดแค่นั้นเอง ถ้าไป late สุดเรื่องเอาแบบสั่งตายภายในเวลาไม่กี่วิไงก็ต้องมูเอต้าอยู่ดี ผมเลยมองว่า อันนั้นมันดีกับซุด mid lane มากกว่า เหมือนได้ฟาร์มเพิ่มโดยที่ไม่ต้องใช้ mana แต่ส่วนตัวผมชอบของเก่ามากกว่านะ มีการเงินให้ดูด้วย offlane ทั้ง 2 ทีม นี่แหละพลังของ production ช่องหลัก แชทบอกว่าแต่เห็นเมต้า offlane ของแจ๊บ damage จืดมากเลย เพราะแจ๊บไม่ได้ซื้อของแบบ carry ไง ที่เราเห็นมาแบบ success ที่ผ่านมา 2 วันสุดท้ายของ Dream League เขาเล่นมวยต้า carry อย่างเดียว ถ้ามันจะแบบโหดๆ มันต้องมี Maelstrom boost farm แล้วก็ต่อด้วยคีใหญ่คีเล็กทำ Silver Edge ก็ได้สักอย่างหนึ่ง Searing Chains Arrow combo เปิดประตู warp ครับ ดักกาก้าที่ไม่มีคนซ้อน แล้วโดน Moonlight ว่ะ ไม่มี detection ชาร์จแบบ random แล้วกันนะไม่โดน เสร็จเรียบร้อย Sentry มันมีจำกัดอะ patch นี้ Sentry แบบโดน nerf แล้ว map ก็ใหญ่ขึ้น ฉะนั้นพลัง invis มันเลยแบบ strong ขึ้น แผ่นโกดิเปลดใช้เวลาไป 15 นาที เงินธรรมดาเนี่ยเกมนี้ แล้วข้าม Orb Corrosion ด้วย ในขณะที่ Beastmaster Scepter เรียบร้อย ulti มิลาน่ามันใช้ไปเถอะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรมาก มันเป็นแค่แบบ skill support reset team fight อะ ชิดไปซื้อ Greaves โอเค เน้นยืนใน fight ยาวๆนี่แหละพลัง Beastmaster เว้ยมันซื้ออะไรก็ได้อะมัน ไม่โดนแบบ ขับไล่เอาไปจาก patch สักทีอะ เปิดบอร์ดมาเจอ Ghost โอ้โห มีดิเบต เรียกได้ว่ากระจุยกระจายเปิด Pierce the Veil แล้วก็โดนชนซึ่งเป็น damage เวทอยู่ดีซันเรจี เข้าไปเรียบร้อย ผีโดนเผา แล้วบูเอต้าตอนนี้จนสุดในบรรดาตัว core ครับ จะรอดไหมเนี่ยเกมนี้ เมื่อกี้ผมเห็นซื้อ Mage Slayer มาด้วยนะ ก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้แบบว่าซื้อ Maelstrom flash farm น่าจะแย่ว่ะกลางเกมนี้ Supernova โซนนะผม โอ้โห แล้วติดหลุมอีก Solar Bind แอมเวทอีกเรียบร้อย เผาเอมเบอร์ตายไปหนึ่งคนเป็นดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรงกว่าไฟเอมเบอร์ โฉบมายัดสัต วอชเรียบร้อย กวาด2 support ไปครับผม double kill MC ส่วน JT โดน Solar Blind slow ขาดอีก1ฮิตแล้วมันมีฮีโร่มาตายต่อหน้า Underlord 3 ตัว triple kill Underlord ได้ bonus damage ไป 300
Dire are scanning.
ในขณะที่ MC ยิ้มชิบหาย Yuragi หน้านิ่ง อาจจะเป็นเรื่องแบบปกติของ Yuragi เว้ยแต่เป็นเรื่องที่ไม่ปกติของ MC ชัยชนะ ได้สัมผัสสักที
Dire's middle
นี่แหละพลัง Doom carry เว้ยมันปั๊มเงินไว
Dire's structure.
และฮีโร่มันอารมณ์แบบ offlane อ่ะมันก็เหมือนมี2 offlane คุณก็เล่นได้ไวขึ้น มันไม่ใช่ carry ธรรมชาติ OC มาละ OC บวกไมดัสบวกกิน creep เงินแบบ over 2เท่าของ carry ตัวอื่นอ่ะ เห็นแรมแนนเอมเบอร์ครับผมตอนนี้บังคับบอกพุ่งนี่พุ่ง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  พุ่ง Paparazi Paparazi มานาหมดแล้วนะในขณะที่ Xtreme ที่เหลือ3คนครับผมอ้อมหลังมาด้วย Moonlight โดน sentry ปักไปกาก้า จับยกตัด MC แล้วโฮกตัด bzm อีกหนึ่งจังหวะ bzm ได้ rune shield มาครับผม barrier ยังไม่แตกเลยไล่กาก้าต่อชนเสร็จปุ๊บ right click 2ทีจัดการไปในขณะที่ JT โดนจับได้เพิ่มอีกหนึ่งคนสวอตโบกเบิร์มานาครับ Paparazi วางลำนั้นด้านขวาไว้รอศัตรูมาด้านซ้ายรอพุ่งออกขวาแต่ bzm ไปยืนรอแล้วนะพุ่งสิพุ่งพุ่ง <laughs> ยืนรอ2คนแล้วว่ะเหมือน Paparazi จะรู้แล้วครับ แต่ว่า จังหวะนี้พอดีเลยดีวายมารับตีนแทน
Radiant.
Paparazi เดินฉีกลงล่างครับผมแทนที่จะฉีกออกขวา
Dire's top tower is under attack.
คือดูมันเปลี่ยนไปวิ่งไล่ มิลาน่าแทนแล้วช็อตเมื่อกี้ ในขณะที่เขาตัดมาให้ดู replay นะตอนนี้ เกมสดกำลังตีป้อม2เลนบนอยู่ครับผม คือ Beastmaster build เนี่ยกลางเกมมันไม่ได้ peak เท่ากับ build helm ใหญ่เว้ย แล้วเกมมันไวเกินไปมูเอต้ามันยังไม่ทันเริ่มทำอะไรเลย ถ้ามันตายไวแบบเนี้ย build scepter มันไม่ตอบโจทย์เว้ย Beastmaster มันต้องถึกมากกว่านี้ มีการเล่นกีฟก็ยังไม่พอ ก็ต้องมีไปด้วย4 รุม 1 <laughs> รอชาปนกิจศพเลย เรียบร้อยครับ สร้างหลุมมาให้แล้วที่เหลือเผา กลับลงไปในหลุมต่อ แล้วอาจเลือดกันมาเยอะนะแพนโกก็มี power threat Underlord ก็มี power threat Paparazi
Radiant's middle tower is under attack.
แชปไป แต่ Searing Chain เกี่ยวไม่ได้ รู้สึกว่าคอมโบ Xtreme ตอนนี้มันเป๋หมดแล้วครับผมโพกตัด bzm ไปแล้วกลองตีตุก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 รีสกิลให้ bzm แทงสวอตไปแทงแตกอีกหนึ่งชุด DY โดดหนีส่วน JT นั้นไม่ว่าจะตีกลองสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถล้ม OG ได้ damage มันไม่พอ ลองคิดเทียบว่าเทียบกับไอเฮมใหญ่เว้ยแล้วแบบคีปลุมต่อยใส่ support อ่ะมัน
Dire's middle tower is under attack.
ชัดเจนกว่าเยอะ แต่เหมือนเกม Beastmaster เจอ Night Stalker ก็แบบไม่อยากเล่นสาย summon เดี๋ยวโดนแก้
Dire's bottom tower is under attack.
19-5 ครับ one side อีกเช่นเคย ไม่มีภาพ เกมนี้เกมที่แล้วยังสูสีกว่านี้เลย What the heck is that? อ่ะ ตรงนี้โดนจับได้ Taiga ไม่มีคนมาช่วยเหรอ มีกดฮิวยื้อไว้แล้วชาร์จฮิวยื้ออีกหนึ่งจังหวะผมโอ้โห มาซ้อนกันแบบเต็มไปหมดเลย Yuragi ก็ warp มา MC เปิดประตูมา จับคนตกรถเป็นกากาตายแทนซะอย่างนั้น เมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะ แสงยาฉะ MC อ่ะ ปกติผมเห็นแต่ไอแสงคายา Underlord นะ เอามาแบบเสริม damage Firestorm เนี้ย ดาบไฟตันไปครับเรียบร้อยจัดการ DY และ 21 นาที
Dire's bottom tower is under attack.
Wisdom Rune มา พร้อมกับ Tormentor OG ก็เลยจะมาเอาครับผม เป็นช็อตโลบของ OG นะ Xtreme ก็กะจะสู้ตรงนี้เหมือนกัน
Dire's bottom tower.
แต่ไม่รู้ว่าจะสู้ตายหรือว่าจะโดน stomp หนักกว่าเดิม Yuragi วิ่งเข้าไปเปิด Doom ใส่ เรียบร้อยครับ Ember รอ deny ได้เลยครับ กาก้า Deadshot โซนโซนเลยครับ ไม่โดนใคร bzm บึ้นบึ้นรถเข้ามาโฟกัสที่ Paparazi โดยเฉพาะ แล้วก็ชนสวอตแทงโดน 2 Yuragi blink ตามมาแผดเผาต่อด้วย Infernal Blade กาก้าหันไปสวน Fade Bolt ทิ้งก่อนตาย double kill และ GG Call ในเวลา 21 นาที One Side Gaming จริงๆ วันนี้